สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Draconia Saga นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมแนวทางการเล่นของอาชีพ Archer กันนะครับ ซึ่งเป็นสายโจมตีแบบระยะไกล แล้วก็สามารถสร้าง damage ได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนจะไปรับชมด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Draconia Saga ก็ขอฝากร้าน Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกก็เติมเองนะครับ เติมผ่านเว็บไซต์ ผ่าน Line ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ โดยอาชีพนักธนูหรือว่า Archer นี่นะครับจะเป็นตัว damage หลักของทีมนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้เป็น Sniper แล้วก็ Sharpshooter โดยค่า status หลักของอาชีพ Archer ก็คือค่า Strength นะครับที่จะได้ทั้งพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็ได้ค่า Critical Damage ค่า status Vit หรือว่า ไอ เอส แอล ก็มีความสำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเน้นได้เน้นที่ เอส ที อาร์ จะดีกว่าเพราะว่าตัว Archer นั้นเป็นสาย damage เป็นหลักนะครับแถมเป็นตัวที่สร้าง damage แบบระยะไกลมากๆได้ด้วยนะครับเวลาที่บอสไล่ skill รอบตัวเนี่ยตัว Archer จะหลบได้ง่ายหรือว่าไม่จำเป็นต้องหลบอย่างได้เลยนะครับ สำหรับผลไม้ที่เพิ่มค่า เอส ที อาร์ โดยตรงก็คือ Power Fruit หรือว่าจะหา stat รองอย่าง ไอ เอส แอล หรือว่าค่า Vit ก็สามารถกินตัวของ Hard Fruit แล้วก็ Vita Fruit ได้นะครับ จุดเด่นที่สำคัญมากๆสำหรับตัว Archer ก็คือจะมี skill ultimate ที่มีค่าเบรกเยอะที่สุดเลยนะครับ โดยมีค่าเบรกเกาะมอนอยู่ที่ สองจุดสาม เท่า เมื่อเทียบกับสายอาชีพที่เป็นสายโจมตีเหมือนกันอย่างเช่น Wizard หรือว่า Lancer เนี่ย skill ultimate จะมี Defense Break อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่าเท่านั้น ต่อมาเป็น skill แล้วก็การอัพวงล้อ skill ของอาชีพ Archer นะครับ โดย Archer จะเป็นสายกายภาพเหมือนกับอาชีพ Lancer เลยนะครับ แล้วก็จะมีพรสวรรค์ของอาชีพก็คือเพิ่มค่า Critical Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill แรกของ Archer ก็คือศรควงสว่าน เป็นการกระโดดโจมตีลูกพัดออกไปด้านหน้า สาม ครั้ง แล้วก็สร้าง damage แบบกายภาพนะครับ ต่อมา skill ที่สองก็คือห่าฝนลูกธนู เป็นการเรียกลูกธนูจำนวนมากโจมตีใส่เป้าหมายเป็นวงกลมเป็นเวลา หก วินาที โดยจะมี damage สูงสุดทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับ skill ที่สามก็คือสายลมสังหาร เป็นการกระโดดยิงออกไปสร้าง damage กายภาพเป็นหมู่แบบพื้นที่สี่เหลี่ยม skill ที่สี่ของตัว Archer ก็คือศรความเร็วเสียง เป็นการชาร์จยิงลูกธนูออกไปนะครับ สามารถเซตได้สองแบบก็คือเลเวลสอง เกจจะยังไม่เต็มแล้วก็ damage จะไม่แรงที่สุด ดูตรงเกจถ้าเกิดแสงขึ้นมาแสดงว่าเต็มเกจเลเวลสองแล้ว ส่วนเลเวลสามก็คือกด skill ค้างไว้จนเกจเต็มนะครับ ลูกศรจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็ damage จะแรงที่สุด แต่ก็มีความเสี่ยงตรงที่ถ้าเกิดยืนชาร์จนานก็อาจจะโดนโจมตีจากศัตรูนะครับ และ skill ultimate ของตัว Archer ก็คือศรมังกรฝ่าวายุ เป็นการยิงลูกศรออกไปพุ่งทะลวงใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็ skill นี้จะทำให้หลอดเบรกของตัวศัตรูเนี่ยพุ่งขึ้นเร็วมากเลยนะครับ skill ของ Archer ก็จะมีแค่นี้ครับ เรียบๆง่ายๆ มีแค่ damage อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็มีข้อได้เปรียบตรงที่เป็นการโจมตีแบบระยะไกลด้วย ต่อมาเป็นการอัพวงล้อสกิลของอาชีพ Archer นะครับ ก็เป็น pattern เดิมเหมือนกับตัวของอาชีพ Lancer เลยก็คือปลดล็อกสกิลทั้งสี่มุมก่อนตั้งแต่มุมซ้ายบน ขวาบนซ้ายล่างขวาล่างนะครับ แล้วก็สกิลเล็กแหล่งพละกำลังเพื่อเพิ่มค่า Strength นะครับทำให้ตัวของเราเนี่ยตีแรงขึ้น แล้วก็อัพหลักแหลมนะครับเพื่อไว้เพิ่มค่าพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็มาอัพสกิลใหญ่ลอบยิงด้านบนนะครับ จะเป็นการเพิ่ม damage ระยะไกลนะครับ ยิ่งโจมตีไกลยิ่งแรงขึ้นนะครับ ซึ่งการที่เรากดเพิ่ม damage ระยะไกลก่อนเนี้ยก็คือเพิ่ม damage ทุกสกิลเลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านขวาสกิลลอบยิงจะเป็นลอบยิง damage นะครับ ก็คือเหมือนกันเลยยิ่งไกลยิ่งแรง แล้วก็จะมีสกิลเล็กที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือสายฟ้ามายา เมื่อตัว Archer ทำ damage ออกไปจะมีโอกาสสร้าง damage เพิ่มเติมจากเงาธนูมายาได้ อัพไว้สักเวลหนึ่งก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าโอกาสไม่ได้เพิ่มขึ้นจากการอัพเลเวลนะครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่าสกิลศรควงสว่านจะมี cooldown ที่น้อยที่สุดเลยก็คือ สาม วินาทีเท่านั้น ก็เลยแนะนำสกิลด้านบนซ้ายต่อก็คือสกิลศรควงสว่านแปรเปลี่ยน ที่หลังจากใช้สกิลโจมตีศัตรูจะเพิ่มค่า Critical Rate แล้วก็สกิลเล็กที่ชื่อว่าศรควงสว่านเลือดออก จะทำให้ศัตรูโดน damage เลือดออกทุกๆวินาทีนะครับ แล้วก็ยิ่งพลังโจมตีของตัวละครเราแรงขึ้นก็ยิ่งโดนเลือดออกแรงขึ้นด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นการอัพวงล้อสกิลของตัวอาชีพ Archer นะครับ โดยตัว Archer สามารถโจมตีปกติแล้วก็เดินไปด้วยได้ แต่ว่าเวลาใช้สกิลนี้นะครับ ตัวละครจะกระโดดทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวละครได้นะครับ จะมีแค่บางสกิลเท่านั้นที่จะเคลื่อนที่ไปตามทิศที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็นข้อด้อยเล็กๆน้อยๆของตัวอาชีพ Archer นะครับ ต่อมาเป็นการแนะนำ stat ในของสวมใส่อาชีพ Archer กันนะครับ อาวุธที่อาชีพ Archer ใช้เป็นหลักก็คือธนูนะครับ ซึ่ง stat พื้นฐานจะบวกพลังโจมตีกายภาพ ส่วนชุดเกราะ เกราะขา เกราะเอว แล้วก็รองเท้าจะบวกพลังป้องกันแล้วก็บวก เอช พี นะครับ ส่วนถุงมือจะเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพด้วย ตัวแหวนจะเพิ่มค่า critical ส่วนจอกจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีหรือว่าเพิ่มความต้านทานเวลาเล่น พี วี พี นะครับ แล้วก็ตาก็หากจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มความต้านทานในการเล่น พี วี อี ก็คือตอนสู้กับ monster ในส่วนของ stat เพิ่มเติมที่สามารถถ่ายโอนระหว่างอุปกรณ์ได้ ตัว Archer จะมี stat ที่สำคัญก็คือ P Attack นะครับ เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็ stat Critical หรือว่าความถนัดทั้งหมดก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ค่า เอส ที อาร์ ที่เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็เพิ่มค่า Critical Damage รวมถึงค่า Critical Damage โดยตรงด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยาก damage แรงขึ้นไปอีกก็ลองหาค่า Int ไป Strength นะครับ ก็คือเป็น stat ที่ยอมลดค่า Int แล้วก็ไปเพิ่มค่า Strength แทนนะครับ เนื่องจากว่าค่า Int เนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตีเวทกับ Critical Damage นะครับ ตัวพลังโจมตีเวท Archer ไม่ได้ใช้นะครับ ต่อมาเป็น Drakite ที่แนะนำของอาชีพ Archer นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่ดูคลิป Lancer มาแล้วเนี่ย การแนะนำ Drakite ในคลิปนี้จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็สามารถข้ามไปได้ เนื่องจากว่ามันเป็นอาชีพสายกายภาพเหมือนกันนะครับ แต่หากใครยังไม่ดูคลิป Lancer ก็มาดู Drakite ที่แนะนำของ Archer กันนะครับ มาเริ่มกันที่ประเภทสีแดงก่อนนะครับ อันแรกก็คือ Crystal Conolex อี เอ็กซ์ นะครับ stat พื้นฐานจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ เอช พี นะครับ แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก เป็นคริสตัลที่ควรมีอย่างมากสำหรับทุกอาชีพเลยนะครับ ต่อมาอันที่ สอง ก็คือคริสตัลคอนสเตล่า อี เอ็กซ์ ตัวนี้จะบวกพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ อาร์ เอส แอล ที่ stat พื้นฐานนะครับ แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะเพิ่มค่า เอส ที อาร์ ที่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ อันที่ สาม ที่เป็นระดับ อี เอ็กซ์ เหมือนกันก็คือคริสตัลลูบิคอน ตัวนี้จะไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละคร แต่ว่าจะเพิ่ม Critical Rate นะครับ โดยจะเพิ่มทั้งตรง stat พื้นฐานแล้วก็ตรงเลเวลสายใยด้วย ต่อมาเป็นระดับที่ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ แล้วก็คือ Lava Pert นะครับ ตัวนี้ก็จะบวกค่า cri ทั้ง stat พื้นฐานแล้วก็เลเวลสายใย สำหรับใครที่จะใส่คริสตัลระดับ เอส เอส อาร์ ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีตัวของคริสตัลลีโอซีเมียสีแดงนะครับ พื้นฐานจะบวกพลังโจมตีบวก เอช พี แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า Strength นะครับ แล้วก็ชีเกอร์สีแดงนะครับ ที่ตรงพื้นฐานจะบวกพลังโจมตีบวก Vit แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า Vit เพิ่มขึ้นด้วย สีแดงหนึ่งตัวที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ ก็คืออามาริล่านะครับ stat พื้นฐานจะบวกค่า Vit แล้วก็ Strength นะครับ แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า Critical เพิ่มขึ้น ส่วนตัวอื่นที่ไม่ใช่ระดับ เอส เอส อาร์ ตั้งต้นแต่ว่าเอามาใช้ได้ก่อนนะครับ อย่างตัวแรกก็คือคริสตัลแคนเกอร์ ตัวแคนเกอร์จะบวกพลังโจมตีบวก เอช พี แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า Critical นะครับ แล้วก็ตัวเพลสเกลสีแดงนะครับ ซึ่งบวกค่า Critical กับพลังโจมตีกายภาพ ส่วนตรงเลเวลสายใยจะได้ค่า อาร์ เอส แอล เพิ่มขึ้นนะครับ และตัวสุดท้ายของประเภทสีแดงก็คือ Blade Black นะครับ stat พื้นฐานของ Blade Black จะบวกพลังป้องกันบวก Strength แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า Critical เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมามาดูประเภทสีเขียวหรือว่า Starlight กันบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือคริสตัลคอนูเล็กสีเขียวนะครับ พื้นฐานจะบวกพลังโจมตีบวก เอช พี แล้วก็เลเวลสายใยจะบวก เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ ระดับ อี เอ็กซ์ อีกหนึ่งตัวที่แนะนำก็คือตัวของโกเวนนะครับ ตัวโกเวนจะมีพื้นฐานบวกทั้งค่า Vit และก็ค่า Strength นะครับ แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า Critical เพิ่มขึ้น ต่อมาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ปกตินะครับ ตัวแรกก็คืออามาริล่าสีเขียว ตัวนี้ stat พื้นฐานจะบวกค่า Vit แล้วก็ Strength แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า อาร์ เอส แอล นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวที่พื้นฐานไม่ใช่ เอส เอส อาร์ นะครับ ตัวแรกก็คือคริสตัลโดโดนะครับ ซึ่งจะบวกทั้ง Defense แล้วก็ Critical Rate ส่วนตรงเลเวลสายใยก็ได้ Critical เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็คริสตัลแคนเกอร์ที่พื้นฐานจะบวกทั้งพลังโจมตีแล้วก็ เอช พี แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า อาร์ เอส แอล แล้วก็ตัวที่ stat ตรงสายมากๆก็คือคริสตัลเพลสเกลนะครับ ตัวนี้พื้นฐานจะบวกทั้ง Critical Rate แล้วก็พลังโจมตีนะครับ แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะได้ค่า Critical เพิ่มขึ้น ต่อมาเป็น Drakite ประเภทสีฟ้าหรือว่า Nightfall นะครับ อันแรกก็คือคริสตัลคอนสเตล่า อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ stat พื้นฐานจะบวกพลังโจมตีแล้วก็ค่า อาร์ เอส แอล แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะได้ค่า Critical เพิ่มขึ้นนะครับ ระดับ EX หนึ่งตัวก็คือโกเวนนะครับ ซึ่ง stat พื้นฐานจะบวกค่า VIT แล้วก็ Strength แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะได้ค่า VIT เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ต่อมาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ปกตินะครับ ตัวแรกก็คือ Leosimia ซึ่ง stat พื้นฐานจะบวกพลังโจมตีแล้วก็ เอช พี แล้วก็ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า อาร์ เอส แอล นะครับ ต่อมาเป็น Drakite ที่พื้นฐานไม่ใช่ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ตัวแรกก็คือโดโดที่พื้นฐานจะบวก Defense แล้วก็ Critical Rate แล้วก็เลเวลสายยาจะบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของเซกริดนะครับที่พื้นฐานจะบวก Defense แล้วก็โจมตี แล้วก็เลเวลสายยาจะบวกค่า VIT เพิ่มขึ้น และตัวสุดท้ายก็คือมักก้าสีน้ำเงินนะครับ พื้นฐานจะบวกพลังโจมตี บวกต้าน Critical แล้วก็เลเวลสายยาจะบวกค่า Defense นะครับ และ Drakite ประเภทสุดท้ายก็คือสีเหลือง Sunscorch นะครับ อันแรกก็คือตัวของ Rubicon EX นะครับ พื้นฐานจะบวกทั้งค่าคี เอช พี แล้วก็เลเวลสายยาจะบวกค่า Strength นะครับ อีกหนึ่งตัวในระดับ EX ก็คือ Conulek นะครับ Conulek stat พื้นฐานจะบวกพลังโจมตีและบวก เอช พี นะครับ แล้วก็เลเวลสายยาจะได้ค่า Defense เพิ่มขึ้น และอีกหนึ่งตัวในระดับ EX ก็คือ โกเวน นะครับ โกเวน stat พื้นฐานจะบวกค่า VIT แล้วก็ Strength นะครับ แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะได้ค่า Strength เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกด้วยนะครับ มาดู Drakite ระดับ เอส เอส อาร์ ปกติกันบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือชีเกอร์สีเหลือง ตัวนี้ stat พื้นฐานจะบวกพลังโจมตีแล้วก็ค่า VIT นะครับ แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะได้ค่า Strength แล้วก็ตัวอามาริล่าสีเหลืองนะครับ พื้นฐานจะบวกค่า VIT แล้วก็ Strength แล้วก็เลเวลสายยาจะได้ค่า Strength เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกด้วยนะครับ หรือหากว่าใครยังหาระดับ เอส เอส อาร์ ไม่ได้ก็ใส่ตัวเซกริดไปก่อนนะครับ ซึ่งบวกทั้งค่า Defense แล้วก็พลังโจมตี แล้วก็ตรงเลเวลสายยาจะบวกค่า Strength เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ตัวเบสแบล็กนะครับที่พื้นฐานจะบวก Defense แล้วก็ Strength แล้วก็เลเวลสายยาจะบวกค่า Strength เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ และนี่ก็เป็น Drakite ที่แนะนำของอาชีพ Archer นะครับ ซึ่งมันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่แบบสุดๆเลยเนี่ย เน้นตัวแบบ EX อย่างเดียวเนี่ยก็สามารถใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ ประเภทสีแดงหรือ Moonfrost ใส่เป็นคอนูเล็ก รูบิคอน แล้วก็คอนสเตลล่าซึ่งเป็นระดับ EX หมดเลยนะครับ พอ Metamorph ไปเป็นระดับ UR stat ก็ยังตรงสายอยู่นะครับ แล้วก็ตัวของสีเขียวเนี่ยจะใส่คอนูเล็ก โกเวน แล้วก็คอนสเตลล่านะครับ จะมีประเด็นตรงตัวคอนสเตลล่าสีเขียวนะครับ ที่ stat เนี่ยจะมีบวกค่า INT ตรงเลเวลสายใย แต่ว่าตัวคอนสเตลล่าสีเขียวพอ Metamorph ไปเป็นระดับ UR แล้วนี่นะครับ มันจะไม่ได้บวกค่า INT ตรงเลเวลสายใยจะบวกค่า Critical แทนนะครับ ดังนั้นถ้าเลือกตัวหนึ่งในการเร่ง Metamorph ให้เป็น UR เนี่ยผมก็จะเลือกเป็นตัวคอนสเตลล่าสีเขียวตัวนี้เร่งอัพเป็นระดับ UR ก่อนเลยนะครับ ส่วนต่อมาเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินจะมีรูบิคอนโกเวนแล้วก็คอนสเตล่านะครับ รูบิคอนสีน้ำเงินจะเหมือนกับคอนสเตล่าสีเขียวตรงที่ stat ก่อน metamorph จะไม่ตรงสายนะครับ แต่ถ้าเรารีบ metamorph เป็นรูบิคอนโกลาก็จะบวก critical แทนนะครับ แล้วก็ตัวโกเวนที่ metamorph แล้วน่าสนใจมากๆเพราะว่าได้ค่า strength ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดังนั้น Drakite ประเภทสีน้ำเงินเน้น metamorph ตัวรูบิคอนกับตัวของโกเวนก่อนก็ได้นะครับ และสุดท้ายก็คือประเภทสีเหลืองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวได้แก่คอนูเล็กรูบิคอนแล้วก็โกเวนนะครับ ทั้ง สาม ตัว stat ตรงสายหมดทั้งก่อน metamorph แล้วก็หลัง metamorph นะครับ และนี่ก็เป็น Drakite ที่แนะนำสำหรับใครที่อยากกดสุดเลยก็คือเอาระดับ EX มาใส่ทั้งหมดเลยนะครับ และในคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวอาชีพ Archer นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ